สวัสดีค่ะ วันนี้พาทุกคนมาทำแกงส้มทุเรียนมะปรางนะคะ เราไม่ใช้มะนาวนะคะ วันนี้จะใช้มะปรางแทน แล้วก็แกงกับครีบปลาแซลมอนนะคะ ก่อนอื่นเรามาเตรียมมะปรางแบบนี้ล้างให้สะอาดนะคะ ล้างให้สะอาดเสร็จแล้วเราก็ผ่าครึ่งนะคะ ผ่าครึ่งให้ได้แบบนี้นะคะทุกคน แล้วก็เอาเมล็ดออกนะคะ แค่เอาเมล็ดข้างในออกนะคะ เสร็จแล้วเราวางพักทิ้งไว้ตั้งน้ำให้เดือดนะคะ ใช้น้ำประมาณ1ลิตรนะคะ วันนี้มีครีบปลาแซลมอนประมาณ500 กรัมนะคะ พอดีเพื่อนให้มานะคะ แล้วก็จะมีทุเรียนอ่อนในส่วนของทุเรียนอ่อนเราก็แกะใครจะหั่นหนาหั่นบางยังไงก็ได้นะคะ แต่ว่าอย่าให้บางมากเพราะว่าทุเรียนจะสุกง่าย เราละลายน้ำเดือดเราก็นำเครื่องมาละลายนะคะ ในส่วนของเครื่องปรุงก็เคยบอกไปแล้วนะคะ จะมีวันนี้จะใส่พริกแห้ง10เม็ด พริก ชี้ฟ้าแดงสด10เม็ดนะคะ แล้วก็กระเทียม5กลีบนะคะ แล้วก็เกลือ1ช้อนชานะคะ ตามขมิ้น1แง่งนะคะ1แง่งเล็กๆนะคะ แง่งประมาณนี้ค่ะ ปอกเปลือกให้เรียบร้อยแล้วก็นำไปตำลงไปให้ละเอียดนะคะ ละเอียดเท่าที่จะละเอียดได้นะคะ เสร็จแล้วนำมาละลายเครื่องพอน้ำเดือดนะคะ แล้วก็ นำมะปรางใส่ลงไปก่อนเลยค่ะ พอใส่แล้วมะปรางก็จะเหลืองประมาณแบบนี้ อันนี้วันนี้ดิฉันจะใส่ลูกสุกปนกับลูกเขียวด้วยนะคะ แต่ว่าพอใส่ลงไปในเครื่องแล้วมันก็จะเหลืองแบบนี้น่ารับประทานนะคะ อร่อยมากเลยนะคะทุกคน แล้วก็จากนั้นเราก็นำปลาแซลมอนใส่ลงไป ครีบปลาเราก็จะตัดเป็นท่อนๆแบบนี้นะคะ ตัดเป็นท่อนๆแล้วก็ เขาแล่มาให้อยู่แล้วนะคะ เราก็ตัดมายาวประมาณสัก1นิ้วนะคะ ใส่ลงไปเมื่อสุก ต้มไปให้เดือดสักพักเมื่อสุกเรามาชิมดูนะคะ วันนี้ไม่ได้ใส่มะนาวนะคะ คิดว่าเปรี้ยวอยู่แล้วนะคะ ความเปรี้ยวของมะปรางออกเลยค่ะ ก็ใส่ ในส่วนของน้ำปลาลงไปสัก1ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ใส่รสดีลงไป 1 ช้อนโต๊ะ ปลาแซลมอนใส่ลงไปแล้วอย่าคนนะคะ เดี๋ยวจะเหม็นคาว เพราะว่าจะสุกง่ายนะคะ จากนั้นก็ตามด้วยผงนัว 1 ช้อนชานะคะ เพราะว่ารู้สึกว่ามะปรางจะเปรี้ยวมากวันนี้ใส่ไป ประมาณ 20 ลูก 1 ถ้วยนะคะ ชิมอีกรอบหนึ่งนะคะ อร่อยเลยค่ะทุกคน เมื่อได้ที่แล้วเราก็ใส่ในส่วนของทุเรียนอ่อนลงไปเลยค่ะ ใครจะหั่นชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ก็ได้นะคะ แต่ว่าเอาใหญ่ไว้ก่อนก็ดีพอดีที่บ้านญาติ ลมเมื่อวันก่อนลมพายุมาแรงทุเรียนหล่นลงมาค่ะ ยังไม่ทันสุกก็เลยนำมาแกงส้ม ใส่ลงไปให้น้ำเดือดแป๊บหนึ่งนะคะ เพราะว่าทุเรียนจะสุกง่าย กำลังเดือดปุดๆเลยค่ะ ดิฉันจะใส่ของดีเมืองใต้ลงไปนิดนึงนะคะ ก็คือ น้ำบูดูนั่นเองค่ะ น้ำบูดูก็คล้ายๆน้ำปลาร้านะคะ ใส่ไปก็ประมาณครึ่งทัพพี น่าจะประมาณ1ช้อนโต๊ะนะคะ ในเครื่องแกงนี้เราจะผสมกะปิลงไปแล้วนะคะ ประมาณ1ช้อนโต๊ะ น้ำกำลังดี เหลืองแดงอร่อยเลยค่ะ ไม่ต้องเปลืองมะนาวด้วยใส่มะปรางนะคะ แซ่บ แซ่บถึงใจเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวจะชิมเนื้อทุเรียนดูว่าสุกหรือยังนะคะ สุกแล้วนะคะ อร่อยด้วย จะออก มันๆ แล้วก็มีกลิ่นหมอนทอง <laughs> มีกลิ่นทุเรียนนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ตักเสิร์ฟได้เลย ใครจะใช้ปลากระพง ปลาทับทิมก็ได้นะคะ ได้ทุกอย่าง ปิดไฟเลยค่ะ ได้แล้วค่ะทุกคน แกงส้ม แกงส้มปลา ครีบปลาแซลมอนนะคะ แล้วก็ ใส่มะปราง แล้วก็ทุเรียนอ่อนนะคะ หน้าตาเป็นอย่างนี้เลยค่ะทุกคน พอดีไฟไม่ค่อยสว่างเลย หน้าตาเป็นอย่างนี้ ทานกับข้าวสวยร้อนๆ จะทานกับไข่เค็มหรือปลาเค็มก็อร่อยนะคะทุกคน ลองไปทำดูนะคะ ใครที่ซื้อทุเรียนมาบางทีทุเรียนยังไม่สุกนะคะ ผ่าออกมาแล้วเนื้อก็ไม่สุกไม่ต้องทิ้งนะคะ แกะออกมาเลยแล้วคว้านเอาเมล็ดออกนะคะ แล้วก็นำมาหั่นเป็นชิ้นๆ นำมาแกงส้มกับปลาหรือว่ากับหมูก็ได้นะคะ รับประทานกับน้ำพริกหรือว่าไข่เจียวหรือว่าปลาเค็มนี่อร่อยเด็ดมากเลยค่ะ ไปทานข้าวกันดีกว่าค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้ด้วยนะคะ ไปค่ะ ไปแซ่บกัน ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุข สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยร่ำรวยค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ